สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ เลขเมืองเขมรครับ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเลขเมืองเขมรครับ งวดนี้สิเป็นตัวใด เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็อยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังครับผม เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้ว เลขตัวนี้บ่าวหน่องได้มาตอนบ่าวหน่องไปวัดไพรพัฒนานะครับ เพิ่นให้มาตอนมื้อบ่าวหน่องไปวัดไพร เพิ่นบอกว่าให้ลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องก็ถามความเป็นมาเป็นไปตัวเลขตัวนี้ ว่าเป็นจังใดมาจังใด เพิ่นบอกว่าซื้อเบิ่ง ลองเบิ่ง เลขลอยมาจากฟ้า เพิ่นว่า เลขลอยมาจากฟ้า แนวใดอีกน้อ ว่าซั่น เพิ่นก็บอกว่าฟังไว้เป็นแนวทาง แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกอีหยังหลายดอกว่า อาจสิเป็นเลขฝัน หรือว่าอาจสิเป็นเลขอีหยังสักสิ่งสักอย่าง แต่เพิ่นบอกว่าเลขลอยมาจากฟ้า เป็นเลขเทวดาลอยจากฟ้า เอามาให้ ก็ลองดูนะครับเด้อ งวดนี้วันที่ 16 ธันวา 66 ส่งท้ายปีเพิ่นนะ ส่งท้ายปี ให้ทุกคนได้มีโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน ก็ลองดูนะครับเด้อ เพิ่นเว้าแค่ว่าเลขลอยมาจากฟ้านี่ บ่าวหน่องก็ตกใจแล้ว แสดงว่าเพิ่นฝันดีครับ เพิ่นฝันดี หรือว่าเพิ่นอาจจะได้เลขตัวดีๆ มาจากที่ไหนที่หนึ่ง เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นบอกว่าเป็นเลขลอยมา เป็นเลขเทวดาให้มา เพิ่นว่าจั่งซี้ เอา จักสิเป็นจั่งใด ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 ครับผม เพิ่นบอกว่า บ่าวหน่องก็ถามแหละ ถามเพิ่นจนเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันว่าลอตเตอรี่ลอยลงมาจากฟ้า ตกลงมาใส่หัวสองใบ แล้วก็เป็นเลขสองโตที่อยู่ในลอตเตอรี่นี่ บ่าวหน่องก็ ห้วย คือมาฝันดีแท้ว่าซั่น ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เพิ่นให้มาแค่สองหาง เพิ่นว่าเห็นเลขแค่สองหาง ลอตเตอรี่สองใบ ปกติมันมีหกตัว แต่เพิ่นเห็นแค่ใบละสามตัว แล้วก็เป็นเลขคือกันนำ เป็นเลขคือกันแนวใด เพิ่นบอกว่า เป็นเลขเทวดาลอยลงมาจากฟ้า เพิ่นบอกแค่นี้ เพิ่นเน้นแค่นี้ เป็นเลขเทวดาลอยลงมาจากฟ้า เพิ่นบอกแค่นี้ เพิ่นให้มาสองหาง ลองพิจารณาเบิ่ง 678 678 แล้วก็ 798 สองหางครับ เลขเทวดาลอยลงมาจากฟ้าครับ เลขเมืองเขมรโค้งสุดท้ายครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แล้วเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว หลายนำ งวดว่างหันเจ็บหนักก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเพิ่นยังดี เพิ่นก็ยังได้คืนอยู่ เพราะว่าหยัง เพิ่นมาได้เลขไอ้ไข่ 91 เพิ่นว่าเพิ่นมาได้เลขไอ้ไข่ 91 ก็ดีใจนำ เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งคลิปบ่าวหน่องคือกัน งวดนี้นะครับ ลองนะครับเด้อ เลขเมืองเขมรครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ฟัง ลองเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้โค้งสุดท้าย บ่าวหน่องถามว่า ซื้อหลายบ่ คันเว้าไปก็สิว่าคุย คันเว้าไปก็สิว่าโม้ เพิ่นว่า ลาวซื้อหลายครับ ลาวซื้อเบิดโตละเป็นหมื่นพุ้นละ ลาวซื้อแค่สองหางครับ ซื้อแค่สองหาง เพิ่นถามว่ามั่นใจ เพิ่นก็ค่อนข้างจะมั่นใจ เพราะว่าปกติเพิ่นจะไอ้อิหยังอะ เพิ่นจะเล่นหลายหาง แต่งวดนี้เพิ่นเล่นแค่นี้ครับ เพิ่นบอกว่าเล่นแค่สองหาง เล่นแค่สองหาง ตัวละหมื่นเลย ทุ่มเลย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อหม่องเดียวเด้ เพิ่นบ่ได้ซื้อหม่องเดียว เพิ่นซื้อหลายๆ หม่อง เพิ่นซื้อไว้เป็น 10 หม่องอะ เพราะว่าคันซื้อไว้หม่องเดียว สมมุติถ้ามันถืกมา เพิ่นก็ย้านเขาบ่จ่ายคือกัน เพิ่นก็เลยซื้อกระจายกระจาย แต่ว่ารวมกันแล้ว โตละเป็นหมื่นเลยว่าซั่น บ่าวหน่องก็ลองพิจารณาเอาเด้อ เพิ่นว่า อย่าซื้อคือเพิ่นใด เพิ่นบอกว่า อย่าซื้อคือเพิ่น ซื้อเอาเฉพาะที่เจ้าของไหว ซื้อเอาเฉพาะที่เจ้าของมีกำลัง อย่าซื้อคือเพิ่น เพราะว่าการเล่นของแต่ละคนมันบ่คือกัน เพิ่นบอกมาจ้ะ แต่ว่าท่านผู้ใดมักเลขสองโตก็อย่าลืมแตกออกนำ เพิ่นว่า อย่าลืมแตกออกนำ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซื้อสองโตไว้อยู่ดอก สิซื้อสองโตไว้ตัวละพันอยู่ดอก เพิ่นว่า เอาลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขเมืองเขมรครับ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 ธันวา 66 เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับผม สองหางครับ 678 กับ 798 ครับ สองหาง เน้นๆ เลขเทวดาลอยลงมาหาครับ คิดเบิ่ง ขนาดโตเพิ่นเองเพิ่นยังมั่นใจขนาดนี้ เพิ่นบอกว่า มั่นใจเลขเจ้าของเพิ่นนะ มั่นใจเลขเจ้าของ แต่สิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็บ่เสียใจครับ เพราะว่าถือซะว่าเป็นฝันดีของเจ้าของ มันบ่เข้างวดนี้ ก็สิตามซื้อจนกว่ามันสิออก เพิ่นว่า อ้าว ก็ลองดูนะครับเด้อ หลายคนสิมักซื้อเลขแค่งวดเดียว หลายคนสิมักซื้อเลขแค่งวดเดียวแล้วก็บ่ตาม แต่สำหรับเพิ่น เพิ่นสิตามอยู่ประมาณสองหรือสามงวด ถ้าเป็นเลขมักเพิ่นเด้ ถ้าเพิ่นเป็นเลขมักของเพิ่นอีหลี เพิ่นสิตามอยู่ประมาณงวดหรือสองงวด คือบ่าวหน่องล่ะ บ่าวหน่องก็ตามเลขเจ้าของอยู่ประมาณสองงวด งวดที่สามคันบ่ออก เผลอๆใส่งวดที่สี่อีก ซื้อจนกว่ามันสิออกพุ้นแหล้วว่าซั่น จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คือเก่านะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่ง เพราะว่ามันใกล้มื้อแล้ว เดี๋ยวว่าเลขก็อั้น แต่ว่าบ้านบ่าวหน่องนั่นเลขติด 7 นั่นอั้นแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยครับผม เลขจักงามบ่งามก็พากันอั้นไปหมด แม้แต่ขนาด 77 ก็ยังอั้นแล้วครับ บ่เคยเห็นเพิ่นอั้นเลขเบิ้ล 77 เพิ่นก็ยังอั้นครับ เพิ่นบอกว่าเลขมันดังแฮงบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังเนาะ อันมันก็สิทธิของเพิ่น แต่ว่าเฮาสิซื้อหรือบ่ซื้อ มันก็เรื่องของเฮา ผู้ใดมักซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ครับ มันบ่อั้นอยู่แล้วลอตเตอรี่เนาะ ลอตเตอรี่เขาบ่อั้นอยู่แล้ว ผู้ใดซื้อตัวใดก็ให้มีรางวัล ให้มีโชคครับ บ่ว่าจะเป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 แล้วก็รางวัลที่ 4 ที่ 5 สามตัวหน้า สามตัวท้าย สองตัวท้าย ก็ให้มีโชคกันสู่ผู้สู่คนครับผม งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม แต่ว่าบ่าวหน่องมักเลขตัวใดก็คงจะเห็น คงจะอันนี้แล้ว ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง เข้าไปเบิ่งย้อนหลัง ว่าบ่าวหน่องวางเลขตัวใดให้ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของนำ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวหลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องกระท่อมหลวงปู่เสร็จแล้วยัง ยังบ่ทันเสร็จนะครับผม เพราะว่าช่างเพิ่นบ่ว่างครับ ช่างเพิ่นบ่ว่าง แต่ว่าอุปกรณ์อิหยังครบเบิดแล้ว เหลือแต่เอามาประกอบใส่กันแค่นั้น ก็ขอให้ทุกคนคอยติดตามและคอยรับชมครับผม งวดนี้มารับโชคไปนำกันคือเก่า งวดวันที่ 16 ธันวา 66 เลขเมืองเขมรครับผม สวัสดีครับ